สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องเกมนะคะ กับบริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดจะพามาชมรถยนต์สวยๆหนึ่งคันนะคะ เป็นรถเก๋งปี 2010 ซึ่งนั่นก็คือ TOYOTA VIOS นั่นเองนะจ๊ะ คันนี้นะคะอย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกเลยว่าเป็นรถปี 2010 คันนี้ราคาบอกราคากันก่อนเลยดีกว่าว่าราคาคันนี้อยู่ที่ 219,000 บาท กับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ตัว J นะคะ VIOS คันนี้มาพร้อมกับล้อ Max Alloy เดิมๆนะคะ จากศูนย์ Toyota นะ แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ ให้ชมเลยรอบคันนะคะ ชายล่างนะ คันนี้เป็นทรงเดิมจากศูนย์โรงงานนะคะ หรือใครที่ชอบตัวนี้แล้วอยากได้ชุดแต่งรอบคัน เช่นสเกิร์ตเบ้ามือเปิดนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดแต่งโครเมียมอื่นๆนะ ยังไงก็ลองมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้ กับ VIOS ตัว J คันนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ปี 2010 เดี๋ยวเกมจะพาไปชมรอบคันนะคะ ว่ามีความสวยงามและก็อะไรที่น่าใช้งานกันบ้าง อันดับแรกของเรานะคะ ของน้องเกมเลยน้องเกมจะพาไปชมทางด้านกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า VIOS คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตะแกรงลักษณะแบบนี้เลยโฉมเดิมๆของปี 2010 ไฟ2ทางเนี่ยไฟสูงไฟต่ำนะคะ อยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็เป็นแบบว่าดวงใหญ่ๆหลอดไส้นะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกเดี๋ยวพาไปชมตาไฟใกล้ๆกันนะคะ ในเรื่องของโคมตาไฟนะคะ ซึ่งไฟสูงไฟต่ำเนี่ยจะอยู่ที่หลอดเดียวกันเลยก็คือหลอดไส้หลอดนี้ ส่วนในเรื่องของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านโคมเล็กๆตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งจะอยู่ในโคมเดียวกันก็ดูรูปแบบเดิมๆของ VIOS นะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์นะคะขุมพลังของเขาเนี่ยนะ ยอมรับเลยว่าขับขี่ดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยสำหรับทางด้านข้างของ VIOS นะคะ ด้านข้างของเขาก็บอกไปแล้วเบื้องต้นเนาะว่าเป็นทรงเดิมๆนะคะ ไม่ได้ตกแต่งสเกิร์ตรอบคันหรือว่าไม่ได้ใส่กันสาดด้วยนะคะ ในเรื่องของกันสาดก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ เอาเป็นว่าแล้วแต่นะคะคุณผู้ชมที่สนใจคันนี้อยากได้ชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ลองคุยรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมทางด้าน ท้ายกันบ้างดีกว่า ส่วนทางด้านท้ายของเรานะคะ ในเรื่องของ VIOS นะคะ ทรงตูดสวยๆ ขออภัยค่ะ ทรงท้ายสวยๆนะคะ พูดตูดได้ไงเนาะ คันนี้นะคะ ท้ายเดิมๆ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้านะคะ มาพร้อม แล้วก็มีชิ้นตกแต่งเพิ่มเติมก็คือปีกนกนะคะ อันนี้จะเป็นความสวยงามนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ ไม่ต้องตกใจว่ารูปแบบรถหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเป็นความตกแต่งสวยงามเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทางด้านมุมซ้ายเนี่ยนะคะ ซ้ายบนเนี่ยจะมีเป็นโลโก้ VIOS ให้ แล้วก็ทางด้านขวานะคะ มุมบนเนี่ยจะเป็นรุ่นตัว J นั่นเองนะคะสำหรับ VIOS ตัวนี้ แล้วก็คันนี้สมมุติว่าใครที่สนใจในเรทราคาผ่อนนะคะคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ VIOS ตัว J ของเราเดี๋ยวพาไปชมภายในกันดีกว่านะคะนี่นะคะสำหรับทางด้านภายในนะคะกับ VIOS ตัว J ของเรานะปี 2010 กระจกหน้าต่างเนี่ยนะคะปรับด้วยระบบไฟฟ้าทางด้านฝั่งประตูคนขับแผงควบคุมอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ภายในโดยรวมเนี่ยคอนโซลจะเป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำแล้วในส่วนของหลังคานะคะหลังคารถจะเป็นสีเบจก็ดูตัดกันนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้มันแบบว่ามืดจนเกินไปนะคะก็จะมีแบบความสว่างสว่างอยู่บ้างเนาะในเรื่องของเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้านุ่มสบายนะคะรูปทรงกระชับสรีระมากๆนะในเรื่องของแผ่นหลังแล้วก็แผ่นรองนั่งนะคะเบาะรองนั่งนั่นแหละนะกระชับมากนะคะในช่วงของข้างๆขาเราหรือว่าในเรื่องของลำตัวนะคะไปยันถึงไหล่อกกระชับได้ดีมากส่วนทางด้านของคนขับเนี่ยเบาะคนขับนี้จะปรับระดับได้นะคะ2ระดับเลยนะถ้าเกิดว่าเห็นลักษณะแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะจะปรับลักษณะของเบาะพิงนะคะก็คือในตำแหน่งตรงนี้ส่วนอันนี้นะคะจะปรับตรงที่เบาะรองนั่งเนี่ยนะคะสามารถโยกได้โยกขึ้นได้เนี่ยนะคะ ทรงเบาะมันก็จะสูงขึ้นแบบนี้เลยเอาเป็นว่าก็คือตามสรีระของผู้ขับขี่นั่นเองเนาะ ส่วนทางด้านคอนโซลนะคะคอนโซลหน้าเครื่องเสียงฟังก์ชันนะอันนี้เครื่องเสียงดังฟังชัดมากๆแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดหนึ่งแล้วกันนะคะนี่ ปุ่มเปิดปิด power นะคะของ VIOS 2010 ตัว J จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ นี่ไงนะคะเสียงดังฟังชัดมากแล้วก็อันนี้เป็นคลื่นวิทยุนะคะเล่นได้ในโหมด FM AM นะแล้วก็สามารถใส่แผ่น CD MP3 ได้นะ ขออนุญาตเบา นี่เลยก็เล่นได้ตามประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของทางด้านคอนโซลกลางนะคะจะมีช่องกระจายไฟให้1ช่องตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะเปิดแบบว่า เป็นแบบที่ชาร์จแบตได้นี่แบบนี้นะคะ เปิดปิดได้ง่ายแล้วก็อันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะของ VIOS มีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆตรงตำแหน่งตรงนี้ มี2ฝั่งนะคะซ้ายแล้วก็ขวาเลยนี่ อำนวยความสะดวกสุดๆนะคะในเรื่องของการวางของนะคะหรือว่ามีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องหาช่องใส่นะคะก็อันนี้ครอบคลุมนะส่วนทางด้านคอนโซลด้านหน้าสมมุติใครมีแก้วน้ำนะคะทางด้านนี้ ปี 2010 VIOS ตัว J ของเรา มีช่องวางแก้วน้ำให้แบบนี้ทั้ง2ช่องนะคะเพียงแค่กดไปมันก็จะ pop up ขึ้นมาทันทีเราไปดูฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าทางด้านฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะแบบนี้เลยนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำเช่นกันแล้วก็ภายในนะคะในช่วงเบาะคนขับนะคะกับเบาะผู้โดยสารเนี่ยกว้างขวางมากๆนะคะนี่ในช่วงระยะแบบนี้ตรงนี้ก็จะปรับกระจกได้ด้วยระบบไฟฟ้าส่วนทางด้านเบาะผู้โดยสารเนี่ยนะตรงนี้นั่งได้3ท่านนะคะเป็นเบาะผ้านุ่มสบายมากๆนี่แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นช่องวางแก้วน้ำให้1ช่องนะคะ ดึงออกมาได้พับเก็บได้แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีที่ห้อยของให้1อันตรงนี้ทางด้านฝั่งเบาะคนนั่งนะคะ นี่เลยโอ้โหนุ่มสบายมากๆแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำด้วยส่วนทางด้านหลังนะคะตรงนี้วางของได้นะเป็นลำโพงทางด้านหลังแล้วก็เสียงดังฟังชัดด้วยเอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ วีออส ปี 2010 คันนี้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ตัว J รถปี 2010 ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะคะแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ราวๆ 5,000 กว่าบาทใครสนใจซื้อสดซื้อผ่อนนะคะสอบถาม inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางการติดต่อนะคะใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องเกมก็หมดเวลาลงแล้วแหละขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเกมด้วยนะคะหรือติดตามช่องกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้ารอชมคลิปดีๆได้เลยนะคะบ๊ายบาย